Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย โอ้โห เจออีกแล้ว งานนี้เนี่ย งานติดตั้งตัวจอ Android นะครับ เราจะติดให้ครบทุกคันทุกรุ่นในประเทศไทยเลยครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ย รถคันนี้เลยดีกว่า หน้าจอ 9 นิ้วนะครับ ต้องเข้ากับรถคันนี้เลย Toyota Camry นะครับ ในปี 2006 ถึง 2012 คันนี้มาทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมที่เรียกได้ว่าอาจจะล้าสมัยไปแล้วนะครับ ให้กลายเป็นจอ Android จาก MICHIGA ในรุ่นที่ว่าขายดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้อย่างตัว MICHIGA L9 Series RAM 8 ROM 128 และที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีไฮไลท์คือการใช้งานตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยเราทำการติดตั้งนะครับ ตัวกล้องมองหลังและกล้องบันทึกหน้าเข้าไปในตัวรถ Toyota Camry คันนี้ด้วย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Entertainment และความบันเทิงในรถยนต์ของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นยังไง การนำทางและการฟังเพลงสะดวกแค่ไหนติดตามชมได้เลยครับ
สำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ Toyota Camry 2006 ถึง 2012 คันนี้เนี่ย ก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอ Android L9 Series หน้าจอที่เรียกได้ว่าเป็นจอ Android Spec ที่ขายดีมาก ๆ เข้าไปแล้วล่ะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกรอบ 9 นิ้วนะครับ จริง ๆ เนี่ยในรถรุ่นนี้สามารถใส่อีกตัวนี้เป็น 10 นิ้วได้ด้วยเช่นกัน นี่เลยครับ เป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้มี control พวงมาลัยมาด้วยครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เลื่อน track ต่างๆเนี่ยใช้ได้เหมือนเดิมเลยครับ ลองดูกล้องมองหลังกันหน่อยดีกว่าครับนี่เราติดตั้งกล้องมองหลังแบบฝังเข้าไปด้วย ภาพจากกล้องมองหลังขึ้นในลักษณะนี้แหละครับ ก่อนเราจะไปเล่นตัวฟังก์ชันจอ Android นะครับ เช็คกันหน่อยดีกว่าว่าเราติดตั้งอะไรเป็นกันไปบ้างนะครับ นี่คือตัวกล้องบันทึกหน้า MG010 MG010 ตัวนี้ใช้งานยังไงลองดูกันนะครับ เป็นแอปในลักษณะนี้ครับ นี่คือภาพจากหน้ารถเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัววันที่นะครับ เวลา latitude longitude ก็คือตำแหน่งของเรานะครับ และดูภาพย้อนหลังจากปุ่มสีเหลืองตรงนี้ได้ นี่คือภาพที่เราทำการบันทึกไว้นะครับ นี่กดภาพตรงนี้ได้นะครับ คือกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถบันทึกภาพได้ด้วยเช่นกัน สำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ เป็นจอ Android Spec RAM 8 ROM 128 นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย นี่คือการเล่นแอปนะครับ ก็คือเป็นพวกแอป นี่ฮะ YouTube นะครับ Netflix โหลดแอปต่างๆ มาใช้เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็สำหรับในตัวนี้เนี่ย เราสามารถใช้งานตัว Apple CarPlay แบบไร้สายได้นะครับ ผมก็มาอยู่กับตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ครับ เนี่ย โทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้นะครับ ลองเชื่อมต่อตัว Bluetooth เล่นตัว Apple CarPlay ไร้สายกันเลยดีกว่า สำหรับตัวนี้เนี่ยคือเสถียรมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเป็น CPU MT8667 นะครับ MediaTek ตัวนี้ แต่ว่าในตัว Apple CarPlay เนี่ยเป็นการทำงานผ่าน CPU ของ iPhone นะครับลองดูกันหน่อยละกัน เชื่อมต่อนะครับ Bluetooth ในชื่อที่ว่า BT0432 นะครับ เนี่ย 0432 กดตรงนี้เลย จับคู่นะครับ อนุญาตนะครับผม เชื่อมต่อกันให้ดูเลยครับ เมื่อผมทำการเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ ตัวแอปที่ใช้งานตัว Apple CarPlay ไร้สายเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ กดใช้ CarPlay เลยครับแบบนี้ สำหรับ Apple CarPlay เนี่ยก็จะใช้นะครับในส่วนของการ เชื่อมต่อตัวการฟังเพลงนะครับ การนำทาง ต่างๆ นั่นเองครับ การโทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยเป็นการอิงนะครับ ข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องมาสักครู่ ทั้งการโทรล่าสุดนะครับ รายชื่อหรือว่าการกดเบอร์โทรที่หน้าจอแบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยแหละครับ การนำทางกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับในตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว Apple Map ตัวนี้ครับ Apple Map คือแผนที่ของตัว iOS นะครับ แล้วก็ยังมีแผนที่อย่าง Google Map ตัวนี้ด้วย Google Map ตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ลองดูกันสักหน่อย ห้าง Central World ผมสั่งว่าห้าง Central World ไปนะครับ นี่มาแบบนี้เลย สำหรับในตัวนี้นะครับ ขึ้นรถปุ๊บเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay อัตโนมัติเลยนะครับ แบบไร้สาย เพราะว่ารถยนต์ส่วนตัวของผมเนี่ย Toyota Fortuner ก็ใช้งานอยู่ด้วยเช่นกันแหละครับ ฟังเพลงกันบ้างดีกว่าครับ Spotify JOOX นะครับ YouTube Music แบบนี้สำหรับชาว YouTube Premium แล้วก็ในส่วนของตัว Apple Music อยู่นี่ครับ YouTube Music กันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับคนที่ใช้ YouTube Premium Super Mix แบบนี้ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ เลื่อนเพลงได้นะครับ ปุ่มที่หน้าจอตรงนี้ยังกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ครับนี่ เลื่อนเพลงอย่างนี้ได้ นี่คือเพลงจากตัว YouTube Music นะครับ ลองดูเพลงจากตัว Spotify มาดีกว่า Spotify เนี่ยจะมีฟังก์ชันการกดเพลงที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ กดเป็น playlist แบบนี้ได้นะครับ ใน playlist เนี่ยเราสามารถดูเพลงได้ ผมรู้สึกว่ามันจะแบบ ดูใช้ได้เยอะกว่าในแอปอื่นๆนะครับ เลื่อนเพลงได้แบบนี้ ที่สำคัญเนี่ย Spotify นะครับ กดปุ่มเลื่อนเพลงค้างนะครับ เพื่อเร่งเพลงได้ลองดูเวลาด้วยครับนี่ แบบนี้เลยครับผม เมื่อออกมาที่หน้าเมนูนะครับ เพลงยังแสดงอยู่ด้วย ทางซ้ายสุดของหน้าเมนูนะครับ ก็คือการทำงานรวมนี่คือแผนที่จาก Google Map นี่คือเพลงจากตัว Spotify นะครับ แสดงแบบครึ่งจอแบบนี้ได้ และเร่งเพลงจากการกดค้างแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน ดูฮะ เลื่อนเพลงได้นะครับ นี่คือการใช้งานนะครับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ แอปการประชุมยังใช้ได้นะครับ อย่าง Zoom นะครับ Webex Meet นะครับ แล้วก็ Microsoft Teams ตัวนี้เป็นมุมมองของการโทรศัพท์นั่นเอง จะไม่รองรับการแชร์หน้าจอนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครอยากแชร์หน้าจอเนี่ย ก็โหลดแอปมาไว้ในตัวจอ Android ได้เลยครับ ตัวจอ Android ข้างนอกเนี่ยก็เหมือนกับตัวโทรศัพท์ในระบบ Android นะครับ โหลดแอปมาใช้งานได้เหมือนกัน แต่ก็จะไม่รองรับในส่วนของการเปิดกล้องนะครับ เพราะว่าไม่มีกล้องให้โชว์นั่นเอง แต่การแชร์หน้าจอจากคนอื่นเนี่ยสามารถดูได้ประชุมได้เลยแหละครับ ไปกันต่อเลยดีกว่าครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานของจอ Android นะครับ อย่างการเล่นแอป เมื่อเราเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay นะครับ ตัวจอ Android เนี่ยจะทำการปิดเน็ตนะครับ เราต้องทำการเปิดเน็ตตรงนี้ก่อน จอ Android ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับสำหรับช่องใส่ซิมจะอยู่นี่ครับ นี่ลักษณะแบบนี้ เลื่อนนะครับขึ้นมา แล้วก็สามารถใส่ซิมไว้ข้างในนี้ได้นะครับ หรือแชร์ Wi-Fi มาไว้ที่ตัวหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ ลองเชื่อมต่อ Wi-Fi ของที่ร้านกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เบื้องต้น เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับโทรศัพท์ในระบบ Android ที่เล่นส่วนของแอปต่างๆ ได้มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เบื้องต้นเลยนะครับ สะดวกสุดๆ โอ้โห ดูความเร็วนะครับ อันนี้แบบให้ดูแบบเร็วไหมครับ ให้ดูกันหน่อยดีกว่าว่าเราเปิดแอปอะไรค้างไว้บ้างนะครับ เพื่อให้ดูประสิทธิภาพของตัว RAM และ CPU เลย นี่โหเปิดไว้เพียบเลยนะฮะ กิน RAM แบบเต็มๆเลยนะครับ RAM 8 ตัวนี้ ใช้ YouTube ยังลื่นเหมือนเดิมเลย ลองดูตัวนี้กัน ลดเสียงได้ นี่คือในส่วนของตัว YouTube นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ตัว YouTube Premium ได้นะครับ ข้ามเพลงข้ามคลิปนะครับ เลื่อนตรงนี้ได้ เดี๋ยวนะครับ เล่นคลิปได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ ดูคลิปอื่นๆได้จากข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนข้างล่างตรงนี้ได้ นี่คือแบบโคตรเสถียรเลยนะครับ CPU ตัวนี้คือใช้ได้เลยเอาจริงจะให้ทุกท่านได้ดูกันแบบจริงๆเลยดีกว่าครับ ก็คือแบบนี้ แล้วก็สำหรับในตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถนำทางไปด้วยได้เลยนะครับ เพราะว่าเราลงในส่วนของตัว Google Map มาด้วยแบบนี้ ลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail ได้นะครับ เพื่อบันทึกการนำทางนะครับ ข้ามกันก่อน จริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับการใช้งานในส่วนของตัวการนำทางจากตัว Google Map ทั่วไปนั่นเอง แต่ฟังก์ชันพิเศษเลยนะครับ จริงๆ ตัวนี้ก็สั่งการด้วยเสียงได้นะครับแบ่ง 2 จอกันหน่อยดีกว่า กดสี่เหลี่ยมด้านบนตรงนี้เหมือนที่เราเคยปิดแอปนะครับ ปิดแอปก็เลื่อนออกงี้นะครับ ก็คือลดพื้นที่การใช้งานตัวแรมนะครับ กดค้างแบบนี้ลากมาแบบนี้ครับ แบ่งครึ่งจอ ฝั่งนี้เปิด YouTube พร้อมนำทางเลยก็ยังได้ ลองดูกันนะครับ สั่งการด้วยเสียง เซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลลาดพร้าวแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เริ่มนำทางกันได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้นี่เริ่มนำทางพร้อมกับฟังเพลงหรือดูคลิปจากตัว YouTube ลองดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ในมุมมองถ้าขับรถนะฮะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว 81 ซอยจันทรา10 เข้าสู่ซอยลาดพร้าว 31 แยก 2
ปิดการบรรยายได้นะครับจากตรงนี้ ปิดการบรรยายจากตรงนี้นะครับ หรือว่าเปิดให้มีการบรรยายได้ นี่คือข้อมูลในการเดินทางนะครับ ระยะทางระยะเวลาในการเดินทางและเดินทางไปถึงกี่โมงนั่นเอง หยุดการนำทางจากตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็ยังมีเพลงอยู่ นำทางพร้อมมีเสียงจากตัว YouTube ได้เลยครับ แบบนี้ อยากให้เต็มจอนะครับ เลื่อนไปฝั่งนี้ YouTube เต็มจอ เลื่อนไปฝั่งนี้ Google Map เต็มจอนะครับ นี่คือการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานของตัวจอ Android ในท้องตลาดและตัว Apple CarPlay ที่เป็นไฮไลท์ของสเปคนี้ นี่คือแบบเร็วมาก เอาจริงๆนะฮะ กินแรมไปขนาดนี้แล้วยัง โอ้โห ดู นี่คือกินแรมไปโคตรเยอะเลยนะครับ แต่ว่าแบบ ยังเสถียรติดนิ้วเลย แนะนำเลยนะครับ L9 ตัวนี้ แต่ว่ามีแรงไปกว่านี้นะครับ คือตัว X1 นั่นเอง L9 ตัวนี้คือขายดีมากๆนะครับ ในท้องตลาดในตอนนี้และเป็นตัวที่MICHIGAขายดีที่สุดเลยนะครับ
ครับผมสำหรับใครนะครับที่มีตัวรถ Toyota Camry แบบนี้นะครับอยากทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นที่ล้าสมัยแบบนี้เครื่องเล่นวิทยุเล่นแผ่นแบบนี้เนี่ยให้กลายเป็นตัวหน้าจอนะครับจาก MICHIGA หรือว่าหน้าจอจากแบรนด์อื่นๆเนี่ย อัปเกรดระบบเสียงและ Entertainment ในรถยนต์นะครับสามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com นั่นเอง หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ พูดคุยกับทางทีมงานของเรา และพูดคุยเกี่ยวกับงานติดตั้งของเราได้นะครับ ที่ ID Line @PONE นั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอการใช้งานในชุดนี้ และรู้สึกว่ามันละเอียดนะครับน่าใช้งานแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ได้นะครับที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio และสำหรับวันนี้นะครับผมแมทธิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ Toyota Camry 2006-2012 คันนี้ ติดตั้งจอ Android ที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดในตอนนี้ MICHIGA L9 Series เข้าไปแล้ว เรียกได้ว่าโคตรเทพเลย แล้วไปเจอกันนะครับในคลิปต่อไปไปดูกันนะครับว่าผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ